คุณผู้ชมครับคิดว่าตัวละครจิวออกมาน้อยไปไหมบทพูดน้อยเกินไปหรือเปล่าถ้าคิดว่าใช่ดินชวนจับตาดูละครคุณชายช่องวัน31ตั้งแต่ตอนที่4เป็นต้นไปเพราะเราจะได้ยินเสียงของจิวมากขึ้นเราจะได้เห็นจิวออกมาบ่อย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 มากๆบ่อยมากๆเลยนะครับเพราะนี่เป็นตัวละครสำคัญที่จะมีส่วนสำคัญกับเรื่องราวเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยแหละที่จะทำให้เกิดเหตุที่คาดไม่ถึงกับตระกูลซ่งและสมาคมห้ามังกรรวมทั้งความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาขึ้นไประหว่างจิวกับเทียนเราก็จะได้เห็นครับจิวเข้ามาสู่บ้านตระกูลซ่งได้ยังไงทั้งที่เขาดูไม่อยากจะทำงานประจำไหนจะน้องอีก2คนที่อยู่ที่บ้านอีกแต่ครั้งนี้จิวยอมครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับตำแหน่งของหัวหน้าคนงานของตระกูลซ่งเนี่ยว่างครับเพราะอาตงถูกจัดการตายไปจิวก็เข้ามาได้และใครจะต้านครับเมื่อคุณชายเทียนเคยเอ่ยปากบอกแล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะจิวอะเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือก็ให้มาหาผมที่บ้านได้คุณอยากพักอยากหลบชั่วคราวก็มาอยู่ที่บ้านได้เขาเอ่ยปากแล้วจึงไม่แปลกที่เราจะได้เห็นจิวเข้ามาสู่บ้านตระกูลซ่งครับและการเข้ามาอยู่นะไม่ว่าเขาจะได้เป็นหัวหน้าคนงานหรือไม่ได้เป็นหัวหน้าคนงานแต่จิวจะได้สิทธิพิเศษบางอย่างที่ทำให้เขาได้ใกล้ชิดเผลอๆนะได้เป็นแบบผู้ช่วยของคุณเทียนเลยได้อยู่ใกล้ชิดกันไปเลยครับแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจิวจะไม่อยากบอกชื่อเพราะเห็นว่าการเจอกับเทียนเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยถูกชะตากันเพราะมันจะมีแต่เรื่องราวต้องเจ็บตัวแต่ท้ายที่สุดจิวก็ยอมบอกชื่อครับว่าเขาเนี่ยชื่อจิวหลังจากที่คุณชายเทียนนะครับได้ไปเห็นชีวิตความเป็นอยู่และได้รู้ข้อมูลของจิวในเชิงลึกมากขึ้นเขาก็เลยเสนอว่างั้นขอให้ตัวเขาเนี่ยได้เป็นทางเลือกหนึ่งในชีวิตของจิวก็แล้วกันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้จิวยอมในครั้งนี้แต่นะครับคุณผู้ชมแต่แบบจุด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 อีกหลายจุดเลย เราต้องจับตาดู2ประเด็นด้วยกันครับว่า1เลยนะการเข้ามาของจิวสู่บ้านตระกูลซ่งเนี่ยเขาเข้ามาเพราะอยากทำงานมองเห็นโอกาสในการที่จะช่วยเหลือครอบครัวน้องจริงๆมาด้วยใจบริสุทธิ์มีความรู้สึกดีจริงๆและเชื่อมั่นในตัวของเทียนหรือเข้ามาเพราะ เจ้าสัวหมา ประเด็นของเจ้าสัวหมานะครับเราเห็นแล้วว่าจิวทำงานให้กับเจ้าสัวหมาแต่ไม่ได้ทำงานประจำคือรับจ้างเป็นนักฆ่าเป็นแบบจอบไปฝีมือดีแต่อีกแล้วเจ้าสัวหมา เขาเห็นว่าจิวฝีมือดีอยากจะได้ตัวแต่ว่าจิวยังไม่ยอมครับ เจ้าสัวหมาอาจจะใช้วิธีสกปรกในการที่จะเอาจิวเข้ามาเป็นลูกน้องเขาแบบเต็มตัวก็ได้ครับคุณผู้ชม ดินไม่ไว้ใจเจ้าสัวหมาเลยแล้วคิดว่าเขาต้องทำบางอย่างครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าสัวหมาเห็นจิวเข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลซ่งได้ มันยิ่งเข้าทางเขาเลยอ่ะเพราะว่าเขาอยากจะโค่นเจ้าสัวซ่งอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดการเข้ามาในครั้งแรกมันไม่ได้เกิดมาจากตัวเขาด้วยนะ และเขารู้ทีหลังนะ เขาอยากให้จิวทำงานให้อยู่แล้วครับไปล้วงความลับโอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนั้นนะ ฉะนั้นติดตามไปด้วยกันครับตินว่าเรื่องมันยิ่งเข้มข้นเพียงแต่ว่าในช่วงแรกที่เราอาจจะได้เห็นจิวน้อยนะครับหรือว่าพูดน้อยดินว่ามันก็ด้วยเรื่องราวที่นำเสนอมาดินว่าส่วนตัวดินไม่ติดนะดินว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วก็ละครปูทางแบบไม่ได้เร่งรีบเพราะละครมี16 ตอนประมาณ16 ตอนนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นดินก็ชวนติดตามไปด้วยกันถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดนะครับเกาะติดไปกับดินครับรวดเร็วทุกเรื่องราวทันเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหวของตระกูลซ่งและสมาคมห้ามังกรนี่เลยครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon คุณผู้ชมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยและดินชวนคุณผู้ชมนะครับดูสดนะครับทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:00 นทางช่องวัน31กับละครคุณชายครับและคุณผู้ชมนะครับที่ไม่สะดวกดูสดทางทีวีสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอป oneD นี่เลยครับคุณผู้ชมและพอละครจบนะครับเขาก็ลงให้ดูย้อนหลังทันทีเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวด้วยที่แอป oneD แบบจัดเต็มนะแบบลงแบบเต็มๆนะไม่ได้ลงเป็นตอนๆนะ ละครจบลงเลยในดินจับตาดูมาหลายเรื่องแล้วละครหลายเรื่องเขาทำแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกแอปนี้ก็โหลดฟรีด้วยฟรีทุกอย่างครับคุณผู้ชมก็ชวนไปโหลดไปติดตามกันนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับคืนนี้มาดึกหน่อยก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ